รถ Honda CR-V และรถกระบะ Isuzu D-Max ที่เห็นนี้ครับ คือรถต้องสงสัยก่อเหตุโจรกรรมทรัพย์สิน ภายในบ้านพักของนางสุวพิษบูลโพคา ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยไทยยานนท์แยก 3 ถนนสนามบินน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี โดยผู้เสียหายเล่าว่าในช่วงเช้าของวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา เวลา 8:45 นาทีได้มีคนร้ายฉวยโอกาสในระหว่างที่ผู้เสียหายไม่อยู่ มายกเค้าเอาตู้เซฟและทรัพย์สินภายในบ้าน รวมมูลค่านับแสนบาทไป ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณท้ายซอยห่างจากบ้านผู้เสียหายราว 100 เมตร จะสังเกตเห็นรถ Honda CR-V จอดอยู่หน้าบ้านพักเป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมง ก่อนที่จะมีรถกระบะมาทำการขนทรัพย์สินและหลบหนีไป
สิ่งที่เห็นแล้วก็มีผู้ที่ยืนยันได้คือมีรถ CRV อะค่ะมาจอดอยู่ที่ใต้ต้นมะขาม ค่ะ พี่ออกจากบ้านประมาณ6 โมงแล้วก็มีคนขับรถจักรยานมอเตอร์ไซค์ผ่านมาบอกว่ามี CRV จอดอยู่มาถึงบ้านพี่ประมาณ6 โมงครึ่งเนี่ย CRV จอดอยู่แล้วจากการที่ดูกล้องวงจรปิดท้ายซอยเราก็เห็นเลยว่าพอมันมีการเคลื่อนไหวอยู่กับรถ CRV อยู่ท้ายรถแล้วพอรถที่เขา มารับของเนี่ยค่ะไปคนที่ ใช้รถ CRV ก็ยังดูอยู่นะคะก็ยังดูรถรับของไปจนกระทั่งถึงท้ายเกือบถึงท้ายซอยแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาก็ขึ้นรถ CRV แล้วขับออกไปข้างหน้าซอย
สิ่งที่ทำให้ผู้เสียหายมั่นใจว่ารถกระบะอีซูซุคันนี้เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุ เนื่องจากบริเวณกระบะหลังมีการขนของลักษณะคล้ายตู้เซฟ ซึ่งถูกผ้าห่มสีแดงของผู้เสียหายคลุมเอาไว้ โดยหากเปรียบเทียบในช่วงเวลาขณะเข้าซอยและออกจากซอย จะพบว่ามีวัตถุสีแดงนี้เพิ่มมาจากในตอนแรกอย่างชัดเจน
เราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มี ผ้าห่มสีแดง
ครับ
ค่ะไม่มี วัสดุอะไรที่เป็นสีแดงอยู่ในมุมนี้เลย
ครับ
ค่ะแล้วพอรถคันนี้เนี่ยค่ะผ่านบ้านเราไป
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอผ่านมาเรื่อยๆพอมาถึงจุดที่เราเห็นได้ว่า ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นปรากฏใหม่เนี่ยมันคือผ้าห่มของเราที่เขาใช้คลุมตู้เซฟ
นอกจากเหตุโจรกรรมที่บ้านของนางสุวพิษแล้ว สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ในละแวกบ้านของผู้เสียหาย มีเพื่อนบ้านที่เคยถูกก่อเหตุโจรกรรมมาแล้วถึง 6 หลัง โดยบางหลังถูกก่อเหตุมากกว่า 5 ครั้งในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่เคยจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ในครั้งนี้ทีมข่าวจึงประสานเจ้าหน้าที่สภ.เมืองนนทบุรี เพื่อจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแล และเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ขณะที่ทางพันตำรวจเอกไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรี ยังได้ฝากเตือนในการระมัดระวังเหตุโจรกรรมในลักษณะนี้อีกด้วย
พี่น้องประชาชนต้องดูแลอย่างไรครับเช่นจัดสภาพแวดล้อม ไม่ให้ง่ายต่อการถูกประกอบอาชญากรรม ยกตัวอย่างเช่นรั้วบ้านต้องไม่ทึบสูง ทึบสูงเนี่ยมันสังเกตจากคนภายนอกเข้าไปไม่ได้ นะท่านอาจจะมีความเป็นส่วนตัวเป็น private สูงแต่เมื่อเกิดเหตุเนี่ยก็จะไม่มีใครเห็นด้วยว่าในบ้านเกิดเหตุอะไรนะครับการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือสัญญาณการขโมยในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก็ ไปไกลแล้วแล้วก็ราคาถูกนะครับอันนี้ผมก็แนะนำนะครับ มาตรการที่มีการ พูดคุยกับเพื่อนบ้านหรือเพื่อนบ้านเตือนภัยนะครับตามที่ตำรวจไปดำเนินการเนี่ยก็ขอให้มีความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะครับตามที่เจ้าที่ตำรวจได้เคยแนะนำเนี่ยนะครับแล้วก็กรณีที่ท่านต้องเดินทางไป ไกลนะครับก็จะต้องมีการแจ้งข้อมูลให้ทางเจ้าที่ตำรวจทราบเพื่อที่จะได้เพิ่มความเข้มในการดูแลทรัพย์สินท่านเป็นกรณีพิเศษ
บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพ angkul Tawanwong รายงาน